เปรียบเทียบน้ำหนักของถังกรองที่มีจำหน่ายทั่วไปในท้องตลาด เรามาดูกันว่าความแตกต่างนั้นแตกต่างกันอย่างไร และมันจะมีผลอย่างไรในการใช้งานนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านมาชมการเปรียบเทียบน้ำหนักของถังกรองที่มีจำหน่ายทั่วไปในท้องตลาด กับถังกรองที่ผลิตโดยโรงงานที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับ ธนชัยเซลล์แอนด์เซอร์วิส เรามาดูกันว่าความแตกต่างนั้นแตกต่างกันอย่างไร และมันจะมีผลอย่างไรในการใช้งานนะครับ ตามผมมาเลยครับ ตัวนี้เป็นถังกรองน้ำที่มีจำหน่ายในท้องตลาดทั่วไปครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก นิ้วนะครับ หลังจากที่เอาขึ้นชั่งแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำหนักนะครับ ลูกตุ้มนี้นะครับถ่วงไว้ที่ ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ตัวเหล็กที่ถ่วงน้ำหนักนะครับ ขึ้นมาที่ สาม กิโลกรัมครึ่งครับ รวมทั้งสิ้นก็ ยี่สิบสาม กิโลกรัมครึ่งครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้เป็นถังของที่มีในท้องตลาดทั่วไปนะครับ ข้อแตกต่างนะครับ ถังที่มีในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ เทคนิคการเชื่อมนะครับ เทคนิคการเชื่อมถังใบนี้นะครับ ใช้เทคนิคการเชื่อมโดยใช้ลวด ซี โอ ทู นะครับ ลวดเชื่อม ซี โอ ทู นะครับ มันจะมีตะเข็บนูนออกมาข้างนอกให้เห็นนะครับ การที่มีตะเข็บนูนขึ้นมาข้างนอกนี่ครับ ผู้บริโภคก็จะเข้าใจว่าเป็นการเชื่อมที่หนานะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ด้านในตัวถังเราจะไม่ทราบเลยนะครับว่าเขาเชื่อมได้สนิทกันตลอดแนวหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นจุดบอดจุดหนึ่งของการเชื่อมนอกนะครับว่าถ้าหากการเชื่อมนั้นไม่สนิทดี จะทำให้เกิดร่องรอยต่อระหว่างแผ่นสแตนเลสนะครับ ซึ่งร่องนี้ก็จะสร้างปัญหาให้กับระบบกรองน้ำก็คือน้ำจะซึมผ่านเข้าไปนะครับ ถ้าคุณภาพน้ำไม่ดีก็จะทำให้เกิดเป็นสนิมเป็นตามดแล้วก็ทำให้ถังรั่วได้นะครับ และนี่คือจุดบอดที่ทางโรงงานธนชัยเซลล์เซอร์วิสนะครับ ไม่ใช้เทคนิคนี้นะครับ เราใช้วิธีการเชื่อมในทุกใบนะครับทำให้ผิวด้านนอกดูเรียบเสมอกันหมดไม่มีตะเข็บนูนขึ้นมาให้เห็นนะครับ แล้วก็มั่นใจได้ว่าการเชื่อมในนั้นจะเป็นการเชื่อมแผ่นสเตนเลสให้ต่อกันแนบสนิทมากกว่าการเชื่อมนอกครับ นี่คือถังที่โรงงานธนชัยผลิตนะครับ เห็นไหมครับ น้ำหนักต้องเปลี่ยนแล้วครับ ลูกตุ้ม
สามสิบกิโลห่างกันเยอะเลย
น้ำหนักที่ออกมานะครับ ลูกตุ้มถ่วงยังคงเป็น ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ แต่เหล็กที่ใช้สำหรับ balance มันนะครับ ขึ้นมาถึง สิบ กิโลกรัม แสดงว่า ถังใบนี้นะครับ หนัก สามสิบ กิโลกรัมนะครับ เป็นถังของโรงงานธนชัยเซลล์แอนด์เซอร์วิส ซึ่งเป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก นิ้วเท่ากันนะครับ ผม จะถ่ายใกล้ๆให้ดูอีกทีนะครับ ว่าการเชื่อมถังของที่นี่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีตะเข็บนูนขึ้นมานะครับ เป็นเทคนิคการเชื่อมในทั้งหมดนะครับ ไม่มีตะเข็บนูนขึ้นมาให้เห็นนะครับ นี่คือถังกรองน้ำของโรงงานธนชัยเซลล์แอนด์เซอร์วิสนะครับ น้ำหนักของถังที่แตกต่างกันนี้บ่งบอกอะไรนะครับ บ่งบอกว่า มาตรฐานของแผ่นสแตนเลสที่โรงงานเราใช้นี้เป็นมาตรฐาน สามสิบ ที หนึ่งจุดห้า มิลเต็มนะครับ แสดงว่าเป็นถังที่ได้มาตรฐานเต็มครับ เต็มปริมาณของเนื้อสแตนเลสนะครับ ส่วนถังกรอง ทั่วๆไปนะครับ บางรายครับก็อาจจะใช้สแตนเลสที่ คุณภาพต่ำกว่า ก็คือมีขนาดไม่เต็ม หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ อาจจะต่ำกว่าเป็น หนึ่งจุดสอง มิล หรือว่าเป็นสแตนเลสที่มีเนื้อไม่แน่นพอนะครับ ซึ่งการใช้สแตนเลสที่มีเนื้อไม่แน่นพอ หรือว่าขนาดบางเกินไปก็จะทำให้เกิดปัญหาถังรั่ว ได้ หรืออาจจะ ระเบิดได้ในกรณีที่ไปใช้กับการกรองน้ำที่มีปั๊มแรงดันสูงๆนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการเลือกซื้อถังกรองน้ำมาใช้สักใบนั้นนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้งานด้วยนะครับ การเลือกใช้วัสดุที่ได้มาตรฐานและกรรมวิธีการผลิตที่ควบคุมคุณภาพนะครับ ก็จะช่วยให้เราใช้ถังกรองได้อย่างคุ้มค่านะครับ พร้อมทั้งสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยให้เราด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณโรงงานธนชัยเซลล์แอนด์เซอร์วิสนะครับ ที่ให้โอกาสผมเข้ามาเยี่ยมชมและผลิตรายการที่ดีๆนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบข้อมูลนะครับ หากท่านมีข้อสงสัยประการใดนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะครับ และก็ขอขอบคุณที่ติดตามผมมาจนถึงตรงนี้นะครับ หากคิดว่าคลิปที่ผมทำนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกันกรุณาแชร์ไปยังเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายของท่านนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดติดตามนะครับ ท่านใดที่ไม่เคยกดติดตามนะครับ ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับ กด subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่ผมจะทำคลิปมานำเสนอท่านในโอกาสต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ การนำแผ่นสแตนเลสที่ ไม่ได้มาตรฐานหรือคุณภาพต่ำมาผลิตเป็นถังกรองนั้น ก่อให้เกิดผลเสียอย่างไร
น้ำหนักของถังที่แตกต่างกันนั้นบ่งบอกอะไร
อย่างแรกเลยนะครับความทนทาน
บ่งบอกว่า
ของตัวถังก็จะ
การใช้แผ่น
น้อยลง